ช่วงหิวดึกวันนี้เรามีร้านอาหารที่รสชาติแซ่บมากแต่ขอบอกว่าไม่แซ่บเท่ากับฝีปากของแม่ค้าคุณผู้ชมฮะไม่ว่าเธอจะไปออกบูธที่ไหนนะฮะก็จะต้องมีลูกค้าเนี่ยตามไปซื้ออย่าเรียกว่าซื้อเรียกไปล่อซื้อดีกว่าล่อซื้อแล้วไปขอรับฝีปากกับเชฟคนนี้และตอนนี้เธออยู่กับเราแล้วฮะเชฟอ้อยยุวดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าเชฟอยู่ไหนฮะ ป้ามาขายลอตเตอรี่ที่นี่นานยัง
มาใกล้ๆมา
ทำไม
มาใกล้ ตาดีหรือเปล่าเรา
<laughs> แม่ใส่แว่นไหมอ่ะ
เนี่ยดูขนตามันทิ่มเข้าไปเส้นเลือดฝอยมันแตกหมอก็เลยตัด
อ๋อ
เอาตาออกนะ
แต่เก็บปากไว้เพราะเราใช้หากิน
เก็บปากไว้ใช่ถูกต้อง
เชฟวันนี้เชฟเอาอะไรไม่กิน
เห็นเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวแซ่บแห้ง
ไม่ก็ตอนแรกผมได้ยินว่าเชฟขายลูกชิ้นนี่แบบลูกชิ้นดังมากเลยแล้วทำไมอ่ะ
ดังที่ไหนมันก็อยู่มันเงียบๆเนี่ย
มันดังคือคนกินเยอะ
อ๋อ
แล้วทำไมมาทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะหรือว่าลูกชิ้นขายไม่ออกแล้วเหรอ
โอเค คนชอบพูดอย่างเงี้ยเนี่ยตายไปหลายคนแล้วใช่ไหม
<laughs> ทำไมอยู่ดีมาทำก๋วยเตี๋ยว
ก็เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วด้วยความที่ว่าพอกินก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ไหนแล้วมันไม่ถึงใจเราอ่ะ
อ๋อ มันไม่ถูกปากไม่ถูกปาก
มันไม่ถูกปากด้วยความที่ว่าเฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วต้องไปพริกให้นู่นให้นี่ให้นั่นให้อะไรอย่างเงี้ยมันยุ่งยากไงแต่แบบอยากทำก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเราปรุงมาอร่อยแล้วแหละอันนี้คือเราบอกอร่อยแล้วอ่ะ
ใช่ ถูก
ไหนผมอยากชิม
โอเค
เมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไรฮะ
ก็บอกแล้วไงว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งเอ๊ะทำไมพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยพูดแล้วพูดอีก พูดหลายครั้งหลายคราเนี่ยคนเราพูดครั้งเดียวก็ต้องรู้เรื่องเลยไหม
เปลี่ยนร้านทันเปล่า
เปลี่ยนไม่ทันอ่ะร้านนี้จองแล้วต้องกินเนี่ยไม่กินโดนตบ
เดี๋ยวใส่อะไรอะเชฟใส่อะไร
ใส่ซอสไง
ซอสอะไรทำไมมีพริกด้วยนะนั่นน่ะ
เอาก็มีพริกสิซอสก็ต้องมีพริกสิซอสไม่มีพริกได้ไงอ่ะมันจะอร่อยเหรอ
จะกินได้เหรอ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินไง ไม่เห็นจะยุ่งยากอะไรนักหญิงนักหนาเลย
ยัง
ยังกูเนี่ยยังใส่ไปอีก
เชฟ
ทำไมเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า อันนี้คือเพิ่งลวกมาเลยนะ มาร้อนๆเลยนะ
เพิ่งลวกมาสิเส้นก๋วยเตี๋ยวมันต้องลวกร้อนๆไงไม่ร้อนจะกินได้ไง
มันอย่างเงี้ยมันถึงจะอร่อยไง แล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรฮะก๋วยเตี๋ยวหมู
เห็นเป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องมีแล้วขอหมูเนี่ย
เตี๋ยวหมูไงลูกชิ้นหมู
เตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู
ใช่ลุกขึ้นมาสินั่งอยู่ทำไมอะมาตักลูกชิ้นกินเองเนี่ยทำไมต้องให้ ช่วยเหลือตัวเองก็ได้อะนู่นไงถ้วยอยู่นู่นไงก็บอกให้มาตักเองทัพพีก็มีเนี่ย
ผมกิน
ช่วยเหลือตัวเองดิทำไมเวลาเชิญแขกรับเชิญมาต้องให้แขกรับเชิญตักให้อ่ะตักเองก็เป็นไม่ใช่เหรอ
ต้องการปะทะเอาวันนี้
สังเกตไหมเวลาแขกรับเชิญมาเนี่ยต้องให้ตักให้พิธีกรไหมตักกินเองก็ได้เวลาอยู่บ้านตักกินเองเลยไม่ให้ใครใช้เลย แปลกใจจริงๆเลยไม่เข้าใจ
เดี๋ยวถ้าออกมาไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อยแล้วยังไงอ่ะ
ก็จะบอกไม่อร่อยไม่อร่อย
ต้องบอกว่าไม่อร่อยก็ไม่อร่อย ไม่ได้ง้ออ่ะไม่ได้ง้อว่าจะต้องบอกว่าให้อร่อยอ่ะ
พี่เกลือผมแนะนำเอาน้ำจิ้มผสมกัน
จริงเหรอ
เขาเป็นสูตรจริงเขาเป็นสูตรที่ร้านพี่
จะกินอะไรไหมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก็กินสิจะมาร้านจะมาให้ผมไม่ผมกินไม่ผมทำไรเล่า
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
กินเลยครับกินเลยครับ
เห็นไหม
ผสมกันก็เด็ดเคยไปกินมาแล้วเหรอ
ผมเคยไปกินมาแล้วเอานี้ผมไปต่อคิวที่กรุงเทพไม่ได้กินนะ ผมไม่ได้กินที่อุดร ไปเปิดบูธอยู่
ซึ่งอุดรไม่มี
อุดรมีวันนั้นไปเปิดบูธครับไปเปิดบูธ
อ๋อไปที่กรุงเทพไม่มี
กรุงเทพไปไม่ได้กินพี่
เพราะว่าคิวยาวเหรอ
เปล่าเจ๊ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย จบนะ
รสชาติลูกชิ้นเป็นไงพี่
งั้นน่ะ
มันจะออกบูดนะแต่ว่าเป็นสูตรของทางร้าน
ใช่มันจะออกเปรี้ยวๆมันจะออกเปรี้ยว
ๆอร่อย น้ำจิ้มเด็ดมาก เอาน้ำจิ้มแต่ห่อลูกชิ้นไม่เอา
กูไม่ขายอ่ะ กูขายแต่ลูกชิ้นขายดูลูกชิ้นแสนแซ่บกูไม่ได้บอกน้ำจิ้มแสนแซ่บเมื่อไหร่ เรียนมาหรือเปล่าภาษาไทยไม่เคยอ่านนะ
ไม่แต่ น้ำจิ้มอร่อยนะร้านนี้ผมแนะนำเลยนะฮะใครชอบกินผงชูรสนะฮะ
ใครเดินเข้ามาอ้าว ไม่ใช่ใส่แต่ผงชูรสนะจ๊ะ
โอเคครับ กระดาษมาแล้วฮะ
ทำมาหากิน
แต่เห็นกระดาษห่อแล้วไม่เอาได้ก๋วยเตี๋ยวได้ไหมอยากกินข้าวมันไก่
ได้
ห่อเท่าไหร่
ห่อเท่าไหร่ ห่อเท่านี้แหละจะไปห่อใหญ่กว่านี้ได้ไงล่ะ
ราคาก๋วยเตี๋ยวห่อละเท่าไหร่
ห่อละ20
เฮ้ยแล้วมันกำไรเหรอขายแบบ
ไม่มีใครทำอะไรไม่ได้กำไรหรอกนะ
ชอบเท่านี้
ไม่คือจะบอกว่าคนเราอะนะ เกิดมาอย่าไปเอาอะไรมันเยอะ
ก็คืออยากให้คนกินคุ้มๆเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว20 บาทอะสมัยนี้นะคนเราอะเขาไม่มีคือเขาไม่มีนะคะใช่ไหม เขาได้กินของเรา20 บาทเนี่ยเขาอิ่ม
ก็คือกะเอาให้เน้นอิ่มเน้นคุ้ม
อร่อย
และอร่อย
ถูก
คือฝีมือระดับนี่เชฟที่ผ่านรายการ Top Chef นะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องอร่อยไม่อร่อยนะอร่อยแน่นอนอยู่แล้ว
ก็ห่ออย่างนี้เราจะกินใช่ไหม
ฮะ
ก็มาวางอย่างนี้
ปั๊บ
คลุก
อ่ะแล้วจะมีจานทำไมเนี่ยไม่มีกระดาษอยู่หรอ
เอ้าได้นะ
เราก็จริงจังกับทุกเรื่องเชฟอะ
ไม่เราต้องจริงจังเนี่ย
ไข่เอามาทำไม
ไข่ต้มแถมไง
แล้วทำไมไม่ปอกให้
แล้วถ้าเกิดเชฟปอกให้คุณเกลือพอลูกค้ามาว่าไงทำไมไม่ปอกให้อ่ะแบบคุณเกลือไงเชฟก็มายืนปอกไปร้อยๆห่อเงี้ยเหรอ
ไม่ทำบาปอะไรกูต้องมาเจอเชฟคนเดียว
กินไวสิกินเร็วๆเดี๋ยวให้ดูนะ <laughs> จะได้รู้ว่านรกมีจริง
ชัดเลย
นรก
ยางรัดผมเหนียวมาก ไม่แต่ว่าเชฟปรุงได้จัดจ้านจริงๆมันไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยผมรู้แล้วไข่ต้มมาทำไมมาตัดเวลามันเผ็ดมันเผ็ด
ค่ะ ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
แต่เผ็ดเลยอะเผ็ดเผ็ดเผ็ดขึ้นเรื่อยๆอะ
ใช่ เครื่องปรุงทั้ง20 กว่าอย่างคุณเกลืออยู่ในนี้
ในซอสนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างเชฟ
ใครจะบอกไง
อยากกินแบบไม่เผ็ดสั่งได้ไหม
ไม่ได้คือทุกคนซื้อไปเนี่ยจะกลับมาซื้ออีกนะคุณเกลือเขาบอกว่ารสมันรสก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งจริงๆ
ก็คือ100 คนเนี่ยกลับมาซื้อสัก2 คนแหละอีกที่เหลือ80 กว่าคนอ่ะตาย
ตาย
เฮ้ยแต่เผ็ดจริงเผ็ด
กินเข้าไปดิ
ไม่เหมือนเขาเรียกมาชิมเหมือนเขาเรียกมาลงโทษ เชฟฝากร้านเลยครับ
จะฝากให้ฝากร้านอะไรอ่ะ
ฝากร้านขนมจีนมัน
ก็ อย่าไปหวังกันเยอะนะก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวแหละ แต่มันอร่อยแค่นั้นแหละนะน้ำซอสอร่อยนู่นนี่นั่น เจอที่ไหนก็ซื้อที่นั่นน่ะ อย่า
กินได้ก็กิน
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้
กินไม่ได้มันก็เสียเงินฟรีดิ20 บาท กูไม่คืนนะกูบอกแล้วกูไม่คืนไม่ใช่เหมือนลูกชิ้นนะกูบอกแล้วกูไม่คืนเพราะกูบอกแล้วว่ามันเผ็ด รสจัด แถมไข่ให้
เรียกว่ากินและคุ้มค่าเผ็ดและเครื่องเยอะในราคา20 บาท
ฝาก ใครจะซื้อแฟรนไชส์นะ ติดต่อมา มึงพูดดีๆนะมึงไม่พูดไม่ดีกูก็ไม่ขายมึงอย่ามาจ้อแจ๊มาจ้อแจ๊ก๋วยเตี๋ยวห่อนึงได้กำไรเท่าไหร่ต้นทุนไข่ต่อลูกเท่าไหร่กูบอกได้กำไรแค่นี้ถ้าทำไม่ได้กำไรกูไม่ทำจบ
ขายไหม นี่ เอางี้ บอกเขาพูดดีๆอ่ะเราทำยัง
เราทำนะ
นะใครสนใจแฟรนไชส์ติดต่อได้
ติดต่อ
ใครอยากไปทานก็ออกบูธหลายที่เลย
ออกบูธค่ะออกบูธอะไร
ทั่วประเทศเลยไหม
ติดตามหน้าเพจร้านชามแค่นั้นนะเข้าไปดู
อ้าวผมเชื่อว่ารับรองว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แซ่บถูกปากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนฉะนั้นอย่าลืมติดตามร้านของเชฟอ้อยด้วยนะครับขอบคุณเชฟอ้อยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เกลือผิดพลาดยังไงขอ ประทานอภัยทุกคนนะคะ
สนุกสนานกันนะฮะ
เกลือวันเดอร์